ในวันหยุด ในวัยที่ร่าเริงสดใสรักอิสระ เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้นัดกันไปทำกิจกรรมที่ตนเองเลือกที่จะทำโดยไม่มีใครบังคับ พวกเขาเรียกตัวเองว่า กลุ่มเติมฝันปันรอยยิ้ม นัดกันแต่เช้า พากันไปเยี่ยมน้องๆที่บ้านเด็กกำพร้า ดูจากน้องๆที่เข้ามาทักทายพี่อย่างสนิทสนมก็รู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาพากันมาที่นี่ เริ่มจากกิจกรรมง่ายๆ ชวนน้องร้องเพลง เล่นเกม เล่านิทาน แบ่งปันขนมเล็กๆน้อยๆ ที่เจียดจากเงินค่าขนมของตัวเองรวมกัน ซื้อมาฝากน้อง ก็ทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านไปเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความรู้สึกที่ดีต่อกัน
สนุกครับ แก้เหงาอย่างนี้ฮะ
เรามีพ่อแม่ครบแต่เด็กเขาไม่มีก็ทำให้รู้สึก เอ็นดูน้องเขาอย่างเงี้ยค่ะ
สงสารมากเลย เพิ่งรู้ว่าชีวิตอย่างนี้มีด้วยอะค่ะ
ไปสัมผัสเขาแล้วให้ความอบอุ่น ให้เขาได้รู้ว่ายังมีคนในสังคมที่ยังรักและเป็นห่วงที่จะดูแลเขาอยู่ครับ
ที่อาจจะยากกว่ากิจกรรมสันทนาการ คือการที่พี่ๆอยากปลูกฝังคุณธรรมความดีลงในจิตใจน้องๆ ด้วยนิทานคุณธรรม โดยชวนให้น้องๆในวัยทโมน เล่นละครง่ายๆ จากนิทานดีๆ ที่พี่เล่าให้ฟัง
เหมือนจับปูใส่กระด้งนะคะ แบบตอนแรกตอนที่ไปครั้งแรกเลยเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยแต่แบบเออแต่ เขาก็เป็นคนเราก็เป็นคนเราก็ต้องรู้จักให้ให้กันบ้าง
มากไปกว่าการได้ให้ ได้แบ่งปันรอยยิ้ม คือการได้เรียนรู้ความสุขและคุณค่าของการมีชีวิตด้วยประสบการณ์จริงของตนเอง
มีความสุขอะค่ะ
คือทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ รู้จักการให้ รู้จักการเสียสละ
เหนื่อยกายนะครับ แต่อิ่มใจครับ
แล้วน้องเขายิ้มก็มีความสุขครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเรามีเรามีคุณค่ามากขึ้น
แล้วแบบเขาจำพี่ทั้งหมดได้ค่ะ พี่คนนี้มาอีกเขาก็วิ่งมากอด เราก็กอดแบบเราคล้ายๆว่าเรารักเราผูกพันกันนะคะ
รู้สึกว่ามีความสุขครับ
คือส่วนหนึ่งของเด็กๆ ที่อาสาออกไปทำความดีเพื่อผู้อื่น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากค่าย จิตอาสาต้นกล้าคุณธรรม ในโครงการละอ่อนอาสาพัฒนาสังคมคุณธรรม ที่สนับสนุนโดยศูนย์คุณธรรม เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการทำดี มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมทำให้เด็กๆหลายคนกล้าก้าวออกไปเรียนรู้โลกนำรอยยิ้มและความสุขออกไปแบ่งปัน พร้อมๆกับได้เห็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดี